ผ่านพ้นกันไปกับคอนเสิร์ตใหญ่ของวงร็อกหัวดำระดับตำนานอย่างวง Blackhead กับ Blackhead White Line Concert ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา ณ Moon Star Studio ซึ่งพวกเขาก็โชว์มันกันแบบถึงใจไม่ให้ชาวร็อกหัวดำต้องผิดหวัง โชว์ร็อกถึงใจไปจนถึงเอาแนวดนตรียุคใหม่อย่างดับสเต็ปมาให้ขาร็อกสลัดคราบเป็นขาแดนซ์ ถือว่าไปแล้วคุ้มได้มันกันถึงสองต่อ และขอบอกว่างานนี้แฟนคลับแน่นฮอลล์รวมไปถึงเซเลบก็เพียบอีกด้วยล่ะค่ะ
สวยจริงสวย perfect สเปคอย่างเราต้องห้ามขนาดนี้ รีสิสวยจริง
เริ่มเปิดโชว์ด้วยเพลงเก่าตลอดกาลอย่างยิ่งโตยิ่งสวย ต่อด้วยเพลงใหม่จากอัลบั้มใหม่ไว้ลาย จากนั้นก็โยนไปมันกันต่อเนื่องในเมดเล่เพลง ไม่เป็นไร เธอได้ยินไหม ใจร้าย และเพลงขอร้อง
จะสังเกตใจแค่นี้มันคงไม่ไหว ตัวจุดไฟเผาใจที่เคยเปิดเผย ขอให้แค่เธอบอกฉัน ฉันก็พร้อมให้เธอไป กับเขา ให้รักเราจบไป ใจร้าย เธอน่ะใจร้าย มาหลอกกันให้ฉันต้องงมงายอย่างนี้ เธอ ก็เธอ ก็รอให้เธอกลับมา ฉันต้องย้อนวันเวลา
งานคอนเสิร์ตของ Blackhead ทั้งทีจะไม่มีแขกรับเชิญมาบนเวทีได้ยังไงใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งขอบอกว่า guest ของงานนี้พิเศษสุดๆจริงๆ คือได้หนุ่มฮิวโก้จุลจักรจักรพงศ์มาร่วมโชว์ในเพลงฉันอยู่ตรงนี้ รวมไปถึงวงร็อกมีเสน่ห์อย่างวงไมค์ก็มาร่วม featuring กับพี่ปูในเพลง Unlovable
หากการว่ารักมันร้ายกับเธอ มากไป บอกมาได้ไหม ให้ฉันช่วยซับ น้ำตา แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ ตั้งไกล วันไว้ข้างในใจว่าฉันเธอจะมีฉัน
และอย่างที่บอกว่าขาร็อกจะเปลี่ยนเป็นขาแดนซ์ เพราะหนุ่มๆ Blackhead เขาจัดดนตรีแบบดับสเต็ปมาให้แดนซ์กันกระจายอย่างในเพลง หลอนและมารักกับพี่
มันก็ไม่อะไรล่ะ มันก็ไม่อะไรบ้า มันก็จะได้ไหม โอ้มันพูดยาก
เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะคอนเสิร์ตของวงร็อกหัวดำระดับตำนานอย่าง Blackhead ไม่ทำให้เพื่อนๆที่ติดขอบจออยู่ผิดหวังกันเลยใช่ไหมล่ะคะ ไว้มีคอนเสิร์ตเจ๋งๆแบบนี้อีกที่ไหน รอติดตาม POP News เราจะไปเก็บภาพมาให้มันกันถึงหน้าจอของเพื่อนๆอย่างแน่นอน
สวยจริงสวย perfect สเปคอย่างเราต้องห้ามขนาดนี้ ลุยสิสวยจริง